สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชและนิยายรักโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องคิวปิดสะกิดรักกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้เสนอเป็นตอนที่ สิบห้า ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟินกันต่อกับนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ พร้อมไหมติณภพเอ่ยถามเมื่อพาเธอมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าห้องทำงานของตัวเอง การแสดงฉากใหญ่จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่เขาเปิดประตูพาเธอเดินเข้าไปด้านใน พร้อมเสมอค่ะ ชายหนุ่มเคาะประตูห้องทำงาน ก่อนจะเปิดเข้าไปเมื่อได้รับอนุญาตจากด้านใน เธอมาแล้วครับคุณติน เชิญนั่ง ฉันจะคุยกับเธอเอง ส่วนนายมีอะไรต้องทำก็ไปทำ อีกครึ่งชั่วโมงเจอกันที่ห้องประชุม ครับ เมื่ออีกฝ่ายเดินออกไป เขาก็กลับมาคุยกับหญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงหน้า วันนี้เธอดูแปลกตาไปจากเดิม เพราะไม่ได้สวมแว่นสายตาเหมือนเมื่อคราวก่อน ผมจะไม่พูดอ้อมค้อมให้เสียเวลา คุณคงรู้อยู่แล้วว่าผมต้องการคนตรวจสอบบัญชีที่ไว้ใจได้ และดินเขาเสนอชื่อคุณ ผมก็เลยให้เขาเรียกคุณมาคุย เขาบอกว่าคุณพร้อมจะเริ่มงานได้ทันที ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรมาบ้าง แล้วทำไมถึงตกงาน จากคำถามทำให้รู้ว่าเขาคงได้รับข้อมูลของเธอมาบ้าง มัทนาวีเล่าคร่าวๆถึงประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมาของตนเอง รวมถึงเหตุผลที่ทำให้เธอตกงานโดยไม่รู้ตัวให้เขาฟังโดยไม่ปิดบัง เมื่อฟังจบ เขาก็พยักหน้าไปที่แฟ้มสีดำที่วางอยู่ตรงหน้าเธอ อ่านเอกสารตรงหน้าแล้วก็เซ็นซะ เราจะได้เริ่มงานกัน หญิงสาวทำหน้าเหวอไป นี่เป็นการสัมภาษณ์งานที่สั้นที่สุดเท่าที่เธอเคยประสบมา แต่ก็ทำตามที่เขาบอก เอกสารที่เขาให้อ่าน คือสัญญาจ้างให้เธอทำโปรเจกต์ร่วมกับเขา หน้าที่หลักๆคือตรวจสอบความผิดปกติทางด้านการเงินทั้งหมดของ The Empire ภูเก็ต พร้อมกับทำรายงานชี้แจงให้เขาทราบ อีกทั้งหาวิธีปิดจุดบกพร่อง เพื่อหลีกเลี่ยงการทุจริตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต โดยจะได้รับค่าตอบแทนเดือนละหนึ่งแสนบาท มัทนาวีนิ่งงันไปสามวิ ก่อนจะตาเบิกโพลง เมื่ออ่านมาถึงตรงจุดนี้ ในสัญญาระบุว่าจ้างเธอเป็นเวลาหกเดือน แม่เจ้า เดือนละแสน มากกว่าเงินเดือนเดือนสุดท้ายที่เธอได้รับจากที่เก่าตั้งสามหมื่น หกเดือนก็หกแสน อ่านจบแล้วค่ะ แล้วมีปัญหาอะไรทำไมไม่เซ็น มัดมีคำถาม ทำไมคุณถึงไว้ใจให้มัดทำงานนี้ ทั้งที่คุณก็ยังไม่รู้จักมัดดีพอ เป็นเพราะดินออกปากการันตีคุณด้วยตัวเอง ผมคิดว่าถ้าเขาไม่มั่นใจในตัวคุณ เขาจะไม่เอาตำแหน่งหน้าที่การงานของเขามาเสี่ยงแน่ ถ้าหมดปัญหาแล้วก็เซ็นเอกสารตรงหน้าซะ จะได้เริ่มงานกันเสียที มัดรับปากดินว่าจะช่วยทำงานนี้เป็นการตอบแทนน้ำใจของเขา หมายความว่าคุณจะทำให้ฟรี ภูมิรพีเอ่ยถาม เขาเอื้อมไปหยิบแฟ้มตรงหน้าหญิงสาวกลับคืนไป แต่เธอยื้อเอาไว้และมองแฟ้มนั้นอย่างเสียดายโอกาส จะไม่ให้เสียดายได้อย่างไร ค่าตอบแทนที่จะได้รับมันสูงถึงเดือนละหนึ่งแสนบาท มันมากกว่าเงินเดือนสูงสุดที่เธอเคยได้รับมาเสียอีก เดือนละแสนชนะมัทนาวี ที่จะหายวับไปกับตา น่าเสียดายไม่ใช่น้อย แต่สุดท้ายก็ตัดใจ ยอมปล่อยมือจากแฟ้มนั้น ภูมิรพีเผยยิ้มเมื่อเห็นปฏิกิริยาที่ออกอาการเสียดายของเธอ ไม่เปลี่ยนใจแน่นะ มัทนาวีสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะตอบ เขาคืนแฟ้มนั้นให้เธอก่อนที่จะเอ่ย เซ็นซะ เราจะได้เข้าประชุมกัน แต่ดินเขาไม่ว่าอะไรคุณหรอก ถ้ามาเซ็นเอกสารนี้ เขาต้องผิดหวังในตัวมัดแน่ ไม่หรอก เชื่อผมสิ เพราะเขาเป็นคนเสนอจำนวนเงินค่าตอบแทนของคุณกับผม ผมว่าเขาอยากให้คุณรับงานนี้ ฉะนั้นเซ็นซะ จะได้เริ่มงาน มัทนาวีตัดสินใจจะหลดปากกาเซ็นชื่อลงในสัญญาทั้งสองฉบับ ก่อนจะส่งคืนให้กับเขาฉบับหนึ่ง และเก็บไว้ที่ตัวเองหนึ่งฉบับ ภูมิรพีรับแฟ้มดังกล่าวกลับคืนมา พร้อมกับยื่นมือไปตรงหน้าเธอ ยินดีที่ได้ร่วมงานกัน เช่นกันค่ะ เธอเอ่ยพร้อมกับยื่นมือไปสัมผัสมือเขา หวังว่าคุณจะไม่ทำให้ผมผิดหวัง มักจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ตามผมมาจะได้ไปประชุมร่วมกัน ภูมิรพีพาหญิงสาวเดินไปที่ห้องประชุมเล็ก ในขณะนั้น นอกจากดินแล้วก็ยังมีชายสูงวัย ซึ่งแต่งตัวภูมิฐานนั่งอยู่ภายในห้องนั้นด้วยอีกคน เมื่อทุกคนมากันครบ ภูมิรพีก็เปิดการประชุม เริ่มกันเลยละกัน ก่อนอื่น ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับคุณอาทร เขาเป็นผู้ช่วยของผม หญิงสาวยกมือไหว้ชายสูงวัยพร้อมเอ่ยแนะนำตัวเอง มัทนาวีค่ะ เรียกมัดก็ได้ค่ะง่ายดี อีกฝ่ายรับไหว้และยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตร เธอจะมาช่วยตรวจสอบความผิดปกติทางการเงินของที่เอ็มพายภูเก็ตที่เราสงสัยครับ ตลอดการประชุม มัทนาวีนั่งฟังข้อมูลที่พวกเขาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างตั้งใจ และร่วมแสดงความคิดเห็นในบางครั้ง รวมถึงชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องเบื้องต้นคร่าวๆ ของรายงานทางการเงินฉบับที่พวกเขาเอ่ยถึง จากที่คุณพูดมา รายงานฉบับนี้มีปัญหาจริงๆ ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะเอารายละเอียด มัดคงต้องขอเวลาตรวจสอบดูอีกที และอาจจะต้องขอลงไปตรวจเอกสารที่สาขานั้น ไม่มีปัญหา ต้องการอะไรเพิ่มเติมก็บอกดินได้เลย ส่วนห้องทำงานของคุณ ดินเขาจัดไว้ให้หมดแล้ว คุณทำงานล่วงเวลาได้ใช่ไหม ที่ผ่านมามัดก็ทำงานล่วงเวลาตลอด ดีพรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยถ้าไม่มีอะไรแล้วก็จบการประชุมแต่เพียงเท่านี้ ในขณะที่นั่งประชุม ติณภพสังเกตเห็นว่ามีข้อความเข้ามือถือของมัทนาวีตลอดเวลาแม้ว่าเธอจะปิดเสียงไว้ก็ตาม ทำให้เขาเหลือบไปเห็นข้อความที่ส่งกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องและแอบเห็นสายตาที่แสดงถึงความกังวลใจของหญิงสาวข้างตัวอย่างที่เหลือบสายตาไปมองข้อความที่ส่งเข้ามาทางไลน์ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ถามจนกระทั่งเพื่อนรักกล่าวปิดการประชุมความร้อนใจทำให้เขารีบเอ่ยถาม มีปัญหาอะไรเหรอมัด น้ำเสียงที่ถามแสดงถึงความห่วงใยอย่างแท้จริงของติณภพยามเมื่อเอ่ยประโยคนั้นเรียกความสนใจจากอาทรและภูมิและพีได้เป็นอย่างดีทั้งคู่จึงเฝ้าดูอยู่เงียบๆแทนการเดินออกไปจากห้องอย่างที่ตั้งใจไว้แต่แรก เธอหันไปสบตาเขาก่อนจะส่ายหน้าแต่เขาไม่เชื่อแววตาที่ฉายชัดถึงความกังวลใจของอีกฝ่ายทำให้เขาเอื้อมไปกุมมือเธอ บอกผมมาคุณมีปัญหาอะไร ไม่มีค่ะเธอดึงมือออกจากการเกาะกุม อย่าโกหกมัทนาวีคุณทำมันได้ไม่เนียนหรอกสีหน้าและแววตาของคุณมันฟ้อง ในตาของเธอเบิกกว้างก่อนจะหมุนเก้าอี้หันไปเผชิญหน้าเขาพร้อมกับย้อนถาม มัดดูออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะใช่ทีนี้จะตอบผมได้หรือยังว่าคุณกลุ้มใจเรื่องอะไร โอเค มัดยอมรับว่ามันกำลังมีปัญหาแต่มัดจะเป็นคนแก้ไขปัญหาเหล่านี้เอง เขาเผยยิ้มก่อนจะย้อนถาม คุณเคยแก้ไขปัญหาอะไรได้ด้วยเหรอมัดฮะ นี่คุณคิดว่ามันเป็นตัวภาระเหรอใครว่าคุณเป็นภาระ ก็คุณน่ะสิคิดแบบนี้ไม่ได้นะเธอเผลอทุบไปที่อกของเขาไม่ยั้งพร้อมกับชักสีหน้าบึ้งตึงติณภพรวบข้อมือเธอก่อนที่เธอจะประทุษร้ายเขามากไปกว่านี้ ผมไม่ใช่กระสอบทรายนะถึงได้ทุบเสียน่วมอย่างนี้เจ็บนะรู้ไหม สมน้ำหน้า อยากมาว่ามันเป็นตัวภาระก่อนทำไมล่ะสมควรแล้วที่ต้องโดนแบบนี้ ผมยังไม่ได้พูดอย่างนั้นสักคำ ไม่พูดแต่คิดใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้นะ เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงคาดคั้นคำตอบ เปล่า แล้วที่ถามมัดแบบนั้นหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ผมอยากปกป้องยังไงล่ะอีกละคำพูดและการแสดงออกของเขามีผลต่อจังหวะการเต้นของหัวใจเธอซึ่งตอนนี้มันกำลังเต้นรัวเร็วอย่างกับใครมารัวกลองสะบัดชัยอยู่ในอกจนเธอเกรงว่าเขาจะได้ยิน และยังสายตากลุ้มกลิ่ม รวมถึงรอยยิ้มกระชากใจนั่นอีกไม่รู้จะบริหารเสน่ห์ไปถึงไหน เขาจะรู้ตัวไหมว่าหัวใจของใครบางคนกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรงกับสิ่งที่เขาแสดงออก จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่มันก็มีผลต่อหัวใจที่อ่อนไหวของเธอ มัทนาวีเบือนหลบสายตากลุ้มกลิ่มของเขา ทันใดนั้นสายตาของเธอก็ปะทะเข้ากับสายตาของบุรุษอีกสองคนที่นั่งอยู่ภายในห้องนั้น และกำลังจ้องมองมาที่เขาและเธอ ในตาของหญิงสาวเบิกกว้างพร้อมกับยกมือปิดปากตัวเองโอ้ my god ลืมไปซะสนิทเลยว่ามีบุคคลอื่นนั่งอยู่ด้วยอาทรยิ้มให้เธอด้วยความเอ็นดู คุณยังไม่ได้ตอบผมเลย ติณภพทวงถามคำตอบ ให้ตายสิ ไม่รู้ทำไมเขาถึงอยากรู้ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องของผู้หญิงคนนี้ ไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวนะเมื่อไหร่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ต้องเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ทำไมเอาแต่ใจ ก็ผมอยากรู้ ต้องได้รู้แน่ อะไรที่มัทนาวีรู้เพื่อนต้องรู้ แล้วคืนนี้จะเล่าให้ฟัง รับปากแล้วนะว่าจะเล่า คุณได้รู้ทุกเรื่องที่อยากรู้แน่นอน จากนั้นก็หันไปเอ่ยลาติณภพและอาทร ถ้าไม่มีอะไรแล้ว มัดขอตัวก่อนนะคะ พบกันพรุ่งนี้ค่ะ ทันทีที่หญิงสาวกลับ ติณภพหันมาเห็นรอยยิ้มยียวนกวนประสาทของเพื่อน ก็ขัดใจจนต้องเอ่ยถาม ยิ้มอะไร ก็ยิ้มให้กับความสุขของนาย อีกไม่นานเราคงได้รับข่าวดีใช่ไหมครับคุณอาทร อาทรยิ้มกว้าง ก่อนจะพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของภูมิระพี ข่าวดีอะไร ก็ข่าวดีเกี่ยวกับการลั่นระฆังวิวาห์ของคุณตินกับคุณมัดไงครับ คนที่ตอบคำถามนี้คืออาทร ยังหรอกครับ แม้จะยอมรับกับตนเองว่าเธอเป็นคนพิเศษสำหรับเขา แต่ก็ยังไม่มั่นใจมากพอว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอนั้น จะนำพาไปถึงขั้นตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือไม่ ที่สำคัญไปกว่านั้น คือเขายังไม่รู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับเขา เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งหรือมากกว่านั้น ถ้าใจเราตรงกันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีงานวิวาห์เกิดขึ้น แต่ฉันมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอน ติณภพไม่ได้โต้ตอบอะไรในเรื่องนี้ เขาเลือกที่จะคุยเรื่องงานกับบุรุษทั้งสองแทน เป็นการปิดฉากการสนทนาเหล่านั้นไปโดยปริยาย ทั้งสามคนนั่งปรึกษาเรื่องงานกันเพลินจนถึงบ่ายสามโมง มีงานด่วนหรือเอกสารอะไรที่ฉันต้องเซ็นอีกไหมภูมิ อีกฝ่ายส่ายหน้าแทนคำตอบ ถ้าไม่มีฉันกลับแล้วนะ นายจะรีบไปไหน ไม่ใช่เรื่องของนาย ขอตัวก่อนนะครับคุณอาทร พูดจบก็ลุกเดินไปที่ประตู แต่ยังไม่ทันที่จะได้เปิดมันออก ก็ได้ยินคำพูดล้อเลียนของเพื่อนรักดังขึ้น ฝากทักทายคุณมัดด้วยนะ บอกเธอว่าคุณตินคิดถึง ภูมิระพีพูดพร้อมกับยักคิ้วให้เพื่อน ติณภพหันกลับมามองอีกฝ่ายอย่างคาดโทษไว้ ที่บังอาจกล้ามาล้อเลียนเขาก่อนจะเดินจากไป ตินยอมแง้มประตูหัวใจที่ปิดตายมานานแบบนี้ ข่าวดีที่ว่าคงอีกไม่นานแล้วล่ะครับคุณอาทร และผมก็มั่นใจว่าคุณมัดคือผู้หญิงที่จะได้ครอบครองหัวใจของติน ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณไต่ต้องดีใจมากแน่ๆ แม้อาทรจะช่วยงานติณภพอย่างเต็มตัว แต่เขาก็ยังติดต่อกับไตรภพอยู่เสมอ และยังไปมาหาสู่กันบ้างเป็นครั้งคราว ทุกครั้งที่ไปพบ อีกฝ่ายก็จะบอกให้เขาเล่าเรื่องของคุณติณภพให้ฟังอยู่เสมอ เดาได้เลยว่าคุณไตรภพจะต้องดีใจมาก ถ้ารู้ว่าคุณตินกำลังจะมีข่าวดีเรื่องแต่งงาน สัปดาห์ต่อมา ขณะที่มัทนาวีกำลังนั่งทำงานล่วงเวลาร่วมกับดินที่คอนโดของเขา ภาคินก็ได้โทรศัพท์เข้ามือถือของหญิงสาว งานเข้าแกละมัด หมายความว่าไง เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ซี่ ก็ฤทัยนะสิ มันสารแนเข้าไปตอบคอมเมนต์ของทุกคนที่เข้ามาถามเรื่องงานแต่งงานของแกกับคุณติน ทำราวกับว่าจะเป็นเจ้าสาวเสียเอง แถมยังเป่าประกาศไปทั่ว ว่าแกกำลังจะกลายเป็นหนูตกถังข้าวสาร ได้แต่งงานกับทายาทหมื่นล้านของดีเอ็มพายกรุ๊ปอย่างคุณติณภพเตชะกสิดิษฐ์ฮะ เป็นความจริงเหรอ หญิงสาวย้อนถามด้วยน้ำเสียงสูงปรี๊ด ก็จริงนะสิ ถ้าแกไม่เชื่อก็ไปเปิดเฟซบุ๊กดูเอาเองก็แล้วกัน โอเค ขอบใจนะพี่ซี่ที่โทรมาบอกมัดเรื่องนี้ หลังจากวางสาย ก็รีบเปิดเข้าไปดูในเฟซบุ๊กของตัวเอง เป็นอย่างที่เพื่อนบอกไว้จริงๆ สีหน้าของหญิงสาวแสดงถึงความกังวล มีปัญหาอะไรหรือเปล่ามัด น้ำเสียงที่เอ่ยถามนั้นอ่อนโยน บ่งบอกถึงความห่วงใย หาใช่ถามแบบขอไปที คุณยังจำ status ของฤทัยที่มัดเคยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ จำได้ คุณตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการไม่โต้ตอบ รอให้เรื่องมันเงียบไปเอง ใช่ค่ะ แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหน ฤทัยไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไปง่ายๆอย่างที่มัดคิด แต่กลับกระพือไฟโหมด้วยการเข้าไปตอบคอมเมนต์ของทุกคนที่เข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ แถมยังเป่าประกาศไปทั่วว่ามัดกำลังจะแต่งงานกับคุณติน เห็นทีว่างานนี้คงจะไม่จบง่ายๆแน่ แล้วคุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ยังไม่รู้เหมือนกัน บอกตามตรงนะดินว่ามัดมืดแปดด้าน บางทีมัดอาจจะต้องยอมออกมาพูดความจริง เพื่อให้เรื่องมันจบไม่บานปลายมากไปกว่านี้ ยอมทนเสียหน้า และทนฟังเสียงกระแนะกระแหนของฤทัยไปตลอดชีวิตคงไม่ถึงตาย แม้ใจไม่อยากทำ แต่ก็อาจจะต้องทำ คุณเคยบอกผมว่าระหว่างคุณกับฤทัยฆ่าได้หยามไม่ได้ มันก็จริง แต่มันเริ่มจะลุกลามบานปลายจนยากจะควบคุมแล้วนะ ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูเจ้านายของคุณแล้วก็ ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมัดอีกบ้าง มัดจนปัญญาไม่รู้จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงดี อาจจะต้องถอดใจ ยอมเสียหน้าออกมาสารภาพความจริง เขาเอื้อมไปกุมมือเธอ มัทนาวีที่ผมรู้จักเป็นนักสู้ ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องนี้ แล้วดินจะให้มัดทำยังไง มัดคิดไม่ออกจริงๆว่าจะแก้ไขเรื่องยุ่งยากนี้ด้วยวิธีไหน ติณภพคิดอยากจะลองใจมัทนาวี และอยากรู้ว่าเธอคิดยังไงกับเขา จึงได้เอ่ยปากเสนอตัวว่าจะช่วยเธอแก้ปัญหานี้เอง เรื่องนี้ผมว่าผมช่วยคุณได้ ยังไงคะ คิ้วเรียวสวยขมวดมุ่น ก็ทำให้เรื่องสมมติกลายเป็นเรื่องจริง พูดมันง่าย แต่ยากที่จะทำให้สำเร็จ หรืออาจจะไม่มีทางสำเร็จเลยด้วยซ้ำ ผมจะช่วยคุณเอง อย่าลืมสิว่าผมรู้จักเขามานาน รู้ข้อมูลของเขาเป็นอย่างดี เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรผมรู้หมด ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ง่าย ทุกวันนี้เขาแทบจะไม่พูดกับมัดด้วยซ้ำ นอกจากคุยเรื่องงานเท่านั้น อย่างที่เธอไม่รู้ คือไม่ใช่ภูมิรพีไม่อยากคุยกับเธอ เพียงแต่ต้องฝืนใจ เพราะไม่อยากให้ความลับถูกเปิดเผย ว่าเขาไม่ใช่ติณภพตัวจริงก่อนเวลาที่ควรจะเป็น จึงจำใจต้องรักษาระยะห่าง แต่ก็ไม่ยากเกินไปตราบใดที่คุณมีผมคอยช่วย มันจะดีเหรอคะ หญิงสาวเริ่มลังเลหลังจากที่ถูกหว่านล้อม ดีสิ ถ้าเราทำสำเร็จปัญหาของคุณก็จะหมดไป ผมจะช่วยคุณเอง ทำไมคุณถึงอยากจะช่วยมัดคะ เธอเอ่ยถามด้วยความอยากรู้ เราต้องช่วยเหลือกันในยามที่เพื่อนเดือดร้อนสิจริงไหม คุณจะช่วยมัดจริงเหรอ จริง แต่คุณต้องทำตามที่ผมบอกโดยไม่มีข้อแม้ ตกลงไหม มัทนาวีนิ่งคิดไปชั่วขณะ เมื่อเห็นถึงความกระตือรือร้นของเขา ในการที่จะผลักไสเธอไปให้คนอื่น ก็ทำให้เธอประชดเขาด้วยการตอบตกลง แม้จะไม่เคยมีใจให้เจ้านายของเขาเลยสักนิดก็ตามที ตกลงค่ะ แล้วมาต้องทำอะไรบ้างคะ ก่อนอื่นคุณต้องแปลงโฉม ปรับเปลี่ยนตัวเองสมัยให้เป็นที่น่าสนใจ และถ้าเขายังไม่สนใจล่ะ เราก็ต้องทำให้เขาหันมาสนใจคุณให้ได้ แค่สนใจไม่พอ คุณต้องสานสัมพันธ์และทำทุกวิถีทางให้เขาหลงรัก เพื่อให้เขาคบกับคุณในฐานะแฟนให้ได้ นี่คือเป้าหมายหลักของเรา พรุ่งนี้ไม่ต้องทำโอที เพราะผมจะพาคุณไปแปลงโฉม จากนั้นเราก็ใช้ช่วงเวลาที่เราต้องเดินทางไปตรวจบัญชีที่ภูเก็ตพร้อมกับเขาให้เป็นประโยชน์ หนึ่งสัปดาห์นาทีทองที่คุณจะต้องใช้มันให้คุ้มค่า เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย หรือเข้าใกล้เป้าหมายที่เราหวังไว้ให้ได้มากที่สุด ลืมไปหรือเปล่าว่ามัดไปที่นั่นเพื่อทำงาน ใช่ แต่คุณจะต้องพยายามอยู่ใกล้ชิดเขาไว้ให้มากๆ ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหน จะต้องเห็นคุณอยู่ในสายตาตลอดเวลาเข้าใจไหม ถ้าคุณเข้าใกล้หัวใจเขาได้ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก หรือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ลองดูก็ได้ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆไม่ยินดียินร้าย บางทีคุณกับเขาอาจเป็นเนื้อคู่กันแบบพรหมลิขิตอะไรทำนองนั้น คุณเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอดิน มัทนาวีย้อนถามด้วยความประหลาดใจ ก็ไม่เชิง ผมเคยได้ยินคนพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่บ่อยๆ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ไม่ใช่เหรอ แปลกมากเลยเหรอที่ผมจะเชื่อเรื่องพรหมลิขิต มัดแค่แปลกใจ คนที่เคยใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอย่างคุณ ไม่น่าจะเชื่อเรื่องพวกนี้ แล้วคุณละมัดเชื่อเรื่องนี้ไหม มัดไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต และคิดเสมอว่าชีวิตลิขิตเองได้ เมื่อเจอคนที่ใช่ ก็จะไม่ลังเลที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เขามาครอบครอง แต่ก็นะ เรื่องของความรัก ใครเราจะบังคับได้จริงไหม ใครจะรู้ บางทีการที่เขาและเธอต้องโคจรมาพบกัน อาจเพราะโชคชะตาของเราถูกลิขิตไว้ให้เป็นเช่นนั้นก็เป็นได้ การได้รู้จักกับเธอ ถือเป็นเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตเขา ทำงานต่อกันดีกว่าค่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งทำงานต่อจนดึก ที่ผ่านมา มัทนาวีจะมาทำโอทีต่อที่ห้องพักของดิน กว่าจะกลับออกจากคอนโดก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืน เป็นแบบนี้มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่คืนนี้งานมันติดพัน ทั้งคู่นั่งทำงานจนเพลิน เงยหน้ามองนาฬิกาอีกทีก็ปาเข้าไปเกือบตีสอง เกือบตีสองแล้วเหรอ ทำงานเพลินจนลืมเวลาเลย มัดกลับบ้านก่อนนะดิน ป่านนี้ลียาคงเป็นห่วงแย่แล้วที่มัดกลับบ้านผิดเวลา ดึกขนาดนี้แล้วอย่ากลับเลยผมเป็นห่วง ค้างคืนที่นี่ดีกว่า ถ้าไม่อยากให้ลียาเป็นห่วง ก็ไลน์ไปบอกเธอว่าคุณจะค้างที่คอนโดของผม ถ้าค้างแล้วมัดจะเอาเสื้อผ้าที่ไหนใส่ไปทำงานในวันพรุ่งนี้ คุณก็กลับไปเปลี่ยนตอนเช้าสิ เข้าออฟฟิศสายหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมบอกเจ้านายคุณเอง แล้วจะให้มัดนอนตรงไหน คุณนอนที่เตียงก็แล้วกัน ส่วนผมจะนอนที่โซฟา งั้นมัดไม่เกรงใจแล้วนะ ดึกมากแล้ว ไปอาบน้ำนอนกันดีกว่า ส่วนงานพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ เขาพาเธอเดินเข้าไปในห้องนอน พร้อมกับเปิดตู้หยิบผ้าเช็ดตัวผืนใหม่ และเสื้อผ้าของเขามายื่นส่งให้เธอ คืนนี้คุณใส่เสื้อผ้าของผมไปก่อนละกัน มันอาจจะใหญ่มากเกินไปสักหน่อย แต่ก็ทำให้คุณนอนสบายขึ้น ขอบคุณค่ะ หญิงสาวเอ่ยก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำไป ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกับความน่ารักของสาวมัดและคุณตินแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ